สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์รอบ แปด คน รายการ Player Championship สองพันยี่สิบสาม ณ Aldersley เมือง Wolverhamton ประเทศ England แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง นิวโรเบอร์สัน เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กิน สิบต่อห้า เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด คาริวินสัน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้ม เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ รองแชมป์ ห้าหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่น ปอนด์ รายการนี้ไม่มีนักสนุกเกอร์ชาวไทย เป็นการเชิญนักสนุกเกอร์ สิบหก อันดับ จากตาราง One Year Ranking สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม มาทำการแข่งขัน โดยใช้วิธีจัดอันดับหัวท้ายไล่ตามลำดับมาเจอกันในรอบ สิบหก คน อันดับ หนึ่ง มาร์ค อัลเลน อันดับ สอง ไลอันเดย์ อันดับ สาม ไคเลนวินสัน อันดับ สี่ โรเบิร์ต วิลกิน อันดับ ห้า อาลีคาร์เตอร์ อันดับ หก ดิงจินฮุย อันดับ เจ็ด มาร์ค ซิลบี้ อันดับ แปด ลูก้าเบเซล อันดับ เก้า แจ็ค ลิซอสกี้ อันดับ สิบ ฌอณ เมอร์ฟี อันดับ สิบเอ็ด แกรี่วินสัน อันดับ สิบสอง จัดทัม อันดับ สิบสาม ทอมฟอร์ด อันดับ สิบสี่ โจอยู่หลง อันดับ สิบห้า คริสเวกิน อันดับ สิบหก โจโอคอนเนอร์ สายการแข่งขันตั้งแต่รอบ สิบหก คน ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ รอบ สิบหก คนจนถึงรอบรองชนะเลิศใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ เก้าในสิบเจ็ด เฟรม ผลการแข่งขันวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบ แปด คน ลูก้าเบเซลพบโจโอคอนเนอร์ ผลปรากฏว่าลูกเกมวัยรุ่นเจอกัน แทงกันแบบไม่มีกั๊ก เห็นหลุมส่องอย่างเดียว ช่วงแรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที เปิดเกมมาสภาพเกมยังเหมือนเดิม แบ่งกันคนละเกมเสมอกัน สามต่อสาม เฟรม เกม เจ็ด โจโอคอนเนอร์เป็นฝ่ายคุมเกม ช่วงชิงการขึ้นนำไปก่อน สี่ต่อสาม เฟรม เกม แปด ลูก้าเบเซล แทงเบรกย่อย เก็บแต้ม เก็บเกม ตามมาเสมอ สี่ต่อสี่ เฟรม เกม เก้า ลูก้าเบเซล ได้จังหวะกดไม้เดียว แปดสิบแปด แต้ม ขึ้นแท่นก่อน ห้าต่อสี่ เฟรม เกม สิบ โจโอคอนเนอร์ หลังพิงฝา ขาตั้งสู้ แทงเบรกยาว เซนจูรี่เบรก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้ม เสมอ ห้าต่อห้า เฟรม เกม สิบเอ็ด โจโอคอนเนอร์ แทงขึ้นนำก่อน หกสิบสี่ แต้ม ปิดเกมไม่ลง ลูก้าเบเซล ไล่ตามมา เหลือชุดสุดท้าย ตบแดงไม่ลง โดนโจโอคอนเนอร์ ลุกมาเก็บแต้ม เก็บเกม เอาชนะไป หกต่อห้า เฟรม โจโอคอนเนอร์ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสอง ฌอณ เมอร์ฟี่ พบไรอันเดย์ ผลปรากฏว่า ฌอณ เมอร์ฟี่ เตรียมการบ้านมาดี เปิดฉากแทงแบบไม่ให้ไรอันเดย์ตั้งตัว ขึ้นนำไปก่อน สี่ เกมรวดเดียว กลายเป็นทิ้งห่าง สี่ต่อศูนย์ เฟรม แทงไป สาม เซนจูรี่เบรก หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยห้า แต้ม รวมเป็นเซนจูรี่เบรก หกร้อยหก ครั้ง หลังพักเบรก สิบห้า นาที สภาพเกมอยู่ในการควบคุมของฌอน เมอร์ฟี่ แทงนำ ห้าสิบเจ็ด แต้มขาดไลออนเดย์พยายามจะวางสนุกสู้ แต่ไม่รอด โดนฌอน เมอร์ฟี่ เก็บแต้มเก็บเกมขึ้นแท่นก่อน ห้าต่อศูนย์ เฟรม เกม หก ฌอน เมอร์ฟี่ได้จังหวะแทงเบรกยาว หนึ่งร้อยสามสิบสาม แต้ม กลายเป็น century break ครั้งที่ หกร้อยเจ็ด ปิดฉากได้สวยงาม เอาชนะไป หกต่อศูนย์ เฟรม ฌอน เมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างคาริวินสันกับแกรี่วินสัน วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสอง สำหรับผู้ตกรอบ แปด คน รับเงินรางวัล สามหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท ผู้แทงเบรกสูงสุด ฌอน เมอร์ฟี่ แทง หนึ่งร้อยสามสิบสาม แต้ม ในนัดที่เอาชนะไลออนเดย์ หกต่อศูนย์ เฟรม รอบ แปด คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ